พริกเม็ดนี้ เป็นพริกจริงๆนะครับทุกคน อ่า อืม อืม
มาทำไม
โอเค พูดครับพูด อืมอืม อืม ฝนจะมาแล้ว อืม บ๊ายบาย กดซับด้วย เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ของแล้วแต่ตู่ไอ้ตู่ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนเราจะพาทุกคนนะครับมาบุกแดนมหัศจรรย์นะครับเพื่อไปกินของอร่อยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับแดนมหัศจรรย์ของเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีเหรียญอยู่ในนั้นนะครับทั้งหมดทุกๆกระป๋องเลยนะครับอยู่ทั้งหมดยี่สิบมีทั้งหมดยี่สิบเหรียญนะครับแล้วเนี่ยยี่สิบเหรียญเนี่ยคนที่เข้าแข่งขันเนี่ยเอาไปเลยนะฮะแล้วน้ำเนี่ย น้ำ ข้างบนก็มีด้วยก็ต้องไปเอาด้วยนะครับแล้วพื้นข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นกอง มันจะเป็นกองเอ่อเขาเรียกกองอะไรกองแป้งนะครับทุกคนแล้วต้องเอาขาซ้ายเหยียบกองหนึ่งขาขวาเหยียบกองหนึ่งตามจุดที่ตั้งมาร์คให้นะครับถึงจะเอาเหรียญออกมาได้นะครับผมแล้วก็ทำลูกโป่งให้แตกให้หมดเลยนะครับเราไม่ให้ใช้มือนะครับ อี พี นี้นะครับเรามีตัวช่วยนะครับนั่นก็คือ กรรไกรหนึ่งอันแว่นตามีสองแบบแล้วก็มะนาวหนึ่งลูกมะนาวนั้นนะครับจะมีไม้จิ้มฟันด้วยเพื่อจะทำให้ ลูกโป่งแตกนั่นเองนี่คือตัวช่วยนะครับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเข้าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสามารถเลือกได้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับแว่นหนึ่งอันเลือกอะไรก็แล้วแต่เลือกได้แค่สองอย่างเท่านั้นจะเลือกแว่นสองอันเลยก็ได้นะครับผมเอาละครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับเข้ามาดูใน ด่าน มหัศจรรย์นะครับผมนี่ ทุกคนจะต้องมายืนที่จุด mark แบบนี้นะครับเพื่อจะเอาแปล แปลเหรียญนะครับคว่ำเทแป้งออกมาให้หมดเพื่อจะเอาเหรียญอยู่ในนั้นนะครับผมนะครับยืนตามจุด mark ขาซ้ายขาขวาแล้วก็มาทำลูกโป่งให้แตกนะครับผ่านด่านได้นะครับทุกคนทุกคนก็จะต้องไปกินอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกส้มตำเนี่ยจะเผ็ดที่สุดตามภาพเลยครับ
อืม แค่ชิมยังแบบอื้อหือ
เอาละฮะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ เราจะใส่ พริก ส้มตำที่เผ็ดที่สุดแล้วเราจะมี challenge ให้นะครับก็คือหนึ่งก็คือกระเทียม ส้มปลา ข้าวเหนียว ไก่ย่าง น้ำแล้วก็เป๊ปซี่เรามีทั้งหมดหกข้อนะครับจับได้อะไร กินกับส้มตำอันนั้นเลย เป็นยังไงล่ะครับทุกคน challenge นี้ถือว่าจะสนุกแค่ไหนเอาละครับทุกคนผมจะพาทุกท่านไปดูส้มตำของเรา นี่คือส้มตำที่เผ็ดที่สุดและอร่อยที่สุดในโลก เย้ นี่พริกนะครับทุกคน พริกเม็ดนี้ เป็นพริกจริงๆนะครับทุกคน อ่า อืม อืม
มาทำไม
เผ็ดมากเผ็ดจริงๆครับทุกคนเอาละครับนี่คือแม่ค้าส้มตำขอแนะนำเจ๊ผักบุ้งด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาช่วยงานนะผมเผ็ดจริงๆเอาละทุกคน ก็ถึงเวลาส้มตำกันเลยครับผม
Oh no!
ไอ้
ไม่รู้เรื่อง
พร้อมแล้วครับ ครับ ทำได้ครับ สู้เต็มที่ครับเข้าใจกติกาหมดแล้วทุกอย่างครับ ครับเดี๋ยวผมไปเอาตัวช่วยก่อนครับ ตัวช่วยที่ผมจะเลือกนะครับวันนี้ผมเลือกมะนาว กับแว่นตา ครับ ผมก็เลยเลือกมะนาวกับแว่นตา มะนาวไว้ครับ แว่นตาไว้ครับ เฮ้ย พูดครับเฮ้ย เอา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  โอ้โห โอ้ย แป้งของลุงเลยอยู่หน้าไอ้ของลุงอยู่นี่
โหอันนั้นเข้าตา แป้งอ่ะ
ไอ้อยู่ตรงนี้ อืมอืมโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยหายหายเฮ้ยหายเหรอ แป้งเข้าปากไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โห เดี๋ยวกูเหรอ Nope. เดี๋ยว ว้า โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห หัวไง ลูกโอ้ โอ้ยังไงอะยังไงอะโอ้ เฮ้ยจังเสียหายเหรอ
ดานอีกดาน
ฮะ โอ้โห มีทั้งหมดยี่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญเนี่ยคนที่เข้าแข่งขันเนี่ยเอาไปเลยนะฮะ โอ้ย โอ้ โอ้โห เฮ้ย โอ้ยยังวะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้ยฮะอ่ะอืม ใครเป็นคนความคิด ใครคิด อี พี นี้ว่าโอ้โห กินส้มตำ ส้มอร่อยที่สุด ตอนนี้ก็จะกินส้มตำ อืม อร่อย อืมอร่อย อืมเผ็ดมาก อืม อืม ฝนจะตก ไม่เผ็ดเท่าไหร่ อืม พริกเยอะขนาดนี้ยังไม่เผ็ดอีกเหรอไม่เผ็ดเลย เพิ่มมาแล้ว ไปเลยครับ จับได้หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่เป็นอะไร
หมายเลขสี่คือนี้
หมายเลขสี่ได้นับ <laughs> เผ็ดจัดเผ็ดจัด โอ้โห ฝนจะมาแล้ว อืม อืม ต้องกินสามคำ ถึงจับได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหสุดยอดเลย สอง สาม อันที่สอง หมดเวลาแล้ว อันที่ห้าได้เบอร์ห้าครับ เบอร์ห้าเป็นไรครับ
หนึ่งสอง
เบอร์ห้า
สี่
เบอร์ห้าเลยเป็นสิ โอ้ โอ้เผ็ด ส้มตำเผ็ด อืม
จริงเหรอ
โอ้ เผ็ด
แค่พอดีพอนะ
ห
าก็แสบตูด
น้ำครับ อืม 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 โทษหลังมาแล้ว อืม หมายเลขหนึ่งครับ
เยี่ยมหลังเอ้ยแหนม นั่นแหละ
อ่า
เทียมแก้ม เทียมเอาไหมเทียม เทียมไม่ไม่ไม่เล็กหรอกไม่มี
เอ้ยโอเค ว่าเผ็ด โอ้ โอ้เผ็ด อืม โอเค อืม อันนี้ส้มเนื้อ นี่ส้มปลา ว้า เกินสามคำยัง โอ้พริกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้เผ็ด อยากกินข้าวเหนียว หมายเลขสอง เออ
หมายเลขสอง
เออข้าวเหนียวมาแล้ว อืม เออ อ่า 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 อืม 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 อ่า อ่า ขึ้นมาสวยครับ อ่า เออ เออเผ็ด โอ้ เผ็ดมากทุกคน เอาละครับ ทุกคนก็เห็นภาพความสนุกสนานไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ อี พี ไปเราจะไปลุยไหลสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย